ถ่ายเวอร์เลย จะทำอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
อืม
สำหรับรายการเปิดโลกอัญมณีในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชม มาที่บ้านคุณยายนะครับวันนี้จะพาไปเปิดดูอะไรนั้นอีกสักครู่ติดตามกันนะครับ สวัสดีครับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดโลกอัญมณีสำหรับวันนี้มาเจอกันที่นี่อีกแล้วนะครับ พอยัง
เดี๋ยวจะให้ดูคุณผู้ชมดูนะคะหน้าผาก หน้าผากคุณยายแพทพร้อมกับปากคุณเชียง ปากคุณเชียง ถ่ายได้เป็นนาทีนาทีเลยนะคะ
โอเคได้ครับ
เริ่มออกอาการแล้วค่ะ
ไปยัง
พอแล้ว
มา